จากเราวางแผนการบินเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปริมาณแบต
ต่อไปนี้เราก็จะมาบินนะครับ
99 ความเร็ว
เราเข้าไปที่โหมด
0 ความสูง 0
การบินนะครับ แบบอัตโนมัติ ครับหลังจากนั้นเราจะเห็นแปลงที่เราทำไปแล้วนะครับ แปลงนี้ที่ครูทำไว้
ปริมาณแบต
แปลง test นะครับ
99 ความเร็ว
เสร็จแล้วเราก็กด
0 ความสูง 0
โอเคไปนะครับ สักครู่นี้ครูทดลองบินไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะโหลดแผนงาน
ปริมาณแบต
ใหม่นะครับ อีกครั้งนะครับ
99 ความเร็ว 0 ความสูง 0
โอเค เราก็โหลดแผนงานเราก็ตั้งหน้านะครับ อย่างที่บอกว่าเราก็หมุนหาจุดที่เรา
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว
ต้องการนะครับ
0 ความสูง 0
โอเคว่าเราจะเริ่มตรงไหนอันนี้หนึ่งเขาเริ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม จุดเริ่มอยู่ด้านนี้ดีกว่านะครับ
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว
โอเค
0 ความสูง 0
ทำไมครับ
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว 0 ความสูง 0
เดี๋ยวเราหมุน ให้เริ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็
ปริมาณแบต
กด
99 ความเร็ว
โอเคหน้ากว้าง 5 เมตรนะครับตามนี้หน้ากว้าง
0 ความสูง
5 เมตร
0
โอเค 5 เมตร 5.2 แล้วกันนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ
ปริมาณแบต
จากนั้นเราก็ตั้งค่าการฉีดพ่นตอนนี้เดี๋ยว
99 ความเร็ว 0 ความสูง 0
ครูจะตั้งอยู่ที่ 10 ลิตรนะครับ 10 ลิตรต่อไร่นะครับ
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว 0 ความสูง
โอเค 10 ลิตรต่อไร่นะครับ
0
แล้วก็ความสูงสัก 3 เมตรนะครับ
ปริมาณแบต
โอเคความเร็ว
99 ความเร็ว
6.5 ตามนี้นะครับ
0 ความสูง 0
เสร็จแล้วเราก็กดเพื่อโหลดงานไปที่โดรนนะครับ กดโอเค ยืนยันครับ งานก็จะโหลดแผนงานขึ้นโหลดไปแล้ว
ปริมาณแบต 9 การส่งข้อมูลเส้นทางการบินไปยังโดรนสำเร็จ
นะครับตอนนี้ครูใส่ไปเต็ม นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็ 99% เดี๋ยวดูซิว่า พอเราทำแบบนี้เนี่ย แบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับเมื่อเราใส่เต็ม
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว
30 ลิตรแบบนี้นะครับ
0 ความสูง 0
พร้อมแล้วขึ้นเลยนะครับ โอเคสตาร์ทครับ
ปริมาณแบต 99 โดรนปลดล็อกแล้วและกำลังเริ่มทำงานกรุณาปลดระวาง
เอาใหม่ ยังไม่ได้บันทึก
หน้าจอเหรอ
ปริมาณแบต 99 ความเร็ว 0 ความสูง 0
เอาบันทึกแล้วนี่ ไปเลยครับ
โดรนปลดล็อกแล้วและกำลังเริ่มทำงานกรุณาปลดระวาง ปริมาณแบต 99 ความเร็ว
โอเค
0
ขึ้นนะครับ take off ครับ
0 ปริมาณแบต 99 ความเร็ว
โอเคครับ เข้าแนวบินครับ
โดรนกำลังเริ่มบินตามเส้นทาง โดรนกำลังเริ่มบินตาม ปริมาณแบต 98 ความเร็ว 0 ความสูง 3.2 ปริมาณแบต 96 ความเร็ว 6.1 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 94 ความเร็ว 1.8 ความสูง 3 ปริมาณแบต
โอเคครับตอนนี้ก็
93 ความเร็ว 6.1
น้ำยาหมดไปแล้ว7
ความสูง 3.
ลิตรนะครับ โอเค
ปริมาณแบต 92 ความเร็ว 3.2 ปริมาณแบต
ครับหมดไปแล้ว8 ลิตรนะครับ
ปริมาณแบต
ก็บินได้นิ่งดีนะครับ
89 ความเร็ว
บินได้นิ่งดีทีเดียวครับ
6.1 ความสูง 3.3
ลำนี้จูนมาก็ถือว่า
ปริมาณแบต 87 ความเร็ว
สมบูรณ์ครับ 100% ครับ
1.9 ความสูง 3.1
จะมีแก้ไขแอปเล็กน้อยครับตอนนี้ก็ ยังมีบางส่วนยัง
ปริมาณแบต 86 ความเร็ว
เกินบางส่วนยังขาดเล็กน้อยครับแต่ถือว่าเป็นประเด็นเล็กน้อยครับ
6.1 3.2
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ปริมาณแบต
ครับโดยรวมแล้วถือว่านิ่งดีครับ
85 ความเร็ว 0.6 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 84 ความเร็ว 0.6 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 82 ความเร็ว 1.6 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 81 ความเร็ว 0.7 ความสูง 3 ปริมาณแบต 80 ความเร็ว 0.9 ความสูง 3.1
ครับตอนนี้เป็นการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ
ปริมาณแบต 79 ความเร็ว 0.6 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 77 ความเร็ว 6.1 ความสูง 3.1
ครับการเลี้ยวก็ค่อนข้างจะเสถียรดีนะครับ
ปริมาณแบต
ไม่มีอาการวูบ
76 ความเร็ว
ใช้ได้นะครับด้วยน้ำหนักขนาดนี้
1.9 ความสูง 3
ถือว่ากำลังยังเพียงพอนะครับ
ปริมาณแบต 75 ความเร็ว 6.1 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 74 ความเร็ว 1.9 ความสูง 2.9 ปริมาณแบต 73 ความเร็ว 6.1 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 72 ความเร็ว 6.1 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 71 ความเร็ว 2.2 ความสูง 3.1 ปริมาณแบต 71 ความเร็ว
แล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างจะคล่องทีเดียวนะครับ
3.1 โดรนกำลังบินลอยตัวอยู่กับที่
เทน้ำหมดแล้วนะครับ
น้ำยาในถังหมดแล้วกรุณานำโดรนบินกลับเพื่อเติมน้ำยา โดรนหยุดทำงานบินลอยตัวอยู่กับที่เพื่อรอคำสั่งจากนักบิน โหมดบินแมนนวล โหมดบิน GPS ปริมาณแบต
เติมเครื่องลงนะครับ
69 ความเร็ว 3.2 ความสูง
โอเคสิ้นสุดการทดสอบนะครับโอเค
3.7
ครับจากครูชาวนาไทยบินโดรนครับ
ปริมาณแบต ความเร็ว
ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 68% โอ้โหยังเหลือเยอะนะครับยังไปได้อีกรอบ
1.2 ความ .6
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปริมาณแบต 68 ความเร็ว
เรียบร้อย
0 ความสูง 0
หิ้วขึ้นใช่ป่ะ